สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนทำเมนูต๊อกกุกนะคะ เป็นเมนูขึ้นปีใหม่ของคนเกาหลี จะนิยมทานกันแทบทุกบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำซุปกระดูกวัวนะคะ เป็นแบบสำเร็จรูปเนาะ จะมีรสชาติจืด แล้วก็ต้องเติมเกลือหรือว่าผงปรุงรสลงไปเพิ่มรสชาตินะคะ ต่อมาก็จะใส่ไข่ลงไป ก็จะใส่เป็นฟองแบบนี้เลย แล้วเราก็จะใช้ทัพพียียีให้มันกระจายนะคะ รู้สึกว่ามันแบบว่าน้ำมันน้อยไปก็เพิ่มอีกหนึ่งถุงนะคะ เพราะว่าทานกันตั้งห้าคนน้ำซุปมันน้อยไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แผ่นต๊อกลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสด ถ้าใครมีแบบแช่แข็งต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถึงเอามาต้มเนาะ จากนั้นเราจะมาทำไข่นะคะ ไข่แบบเป็นเส้นๆไว้วางบนต๊อกเนาะ ไว้วางตกแต่งบนชามนะคะ แล้วก็จะเอามาทอดในกระทะให้มันเป็นแผ่นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นนะคะ ทุกคน หั่นให้มันเป็นเส้นๆนะ เป็นเส้นๆแบบนี้เลยจ้า หั่นไปเรื่อยๆให้หมดนะคะ แล้วก็มาหั่นต้นหอมเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็มาเสิร์ฟกันเลยจ้า จริงๆใครชอบแบบว่ามันดูก็ใส่ได้นะคะ เป็นเกี๊ยวเนาะ เกี๊ยวเกาหลีนะ แต่ว่า เอ่อ เราอยากกินแบบธรรมดานะคะ บางคนเขาก็จะใส่เนื้อวัวลงไปด้วยนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ รสชาติก็จะเหมือนแบบโจ๊กอะไรแบบนี้นะคะ โจ๊กข้าวต้มบ้านเรา แต่ว่ามันจะมีความหนึบหนับหนึบหนับของแผ่นแป้งนะคะ มันจะเป็นแบบแป้งข้าวเหนียวเนาะ อยากบอกว่าเมนูนี้อร่อยนะคะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ สองคนพี่น้องคือชอบกินมากๆนะคะ ตอนนี้ เอ่อ พายายมาเที่ยวนะคะ ก่อนที่จะพายายกลับสู่เหย้านะคะ <laughs> กลับสู่ไปทำงานอะไรอย่างงี้นะคะ ยายไปนอนบ้านแค่แบบคืนเดียวนะ เพราะว่าหยุดแค่สองวันนะ คนแบบเวลารวดเร็วมากนะจ๊ะ กลับไป หาเงินต่อนะคะ หาเงินกลับไทย มีแพลนจะกลับปีหน้านะคะ กลับพร้อมกันอะไรอย่างงี้เนาะ หวังว่าโควิดจะหายอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวยังไงเราไปกันเลยจ้า ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ มาเที่ยว Herb Island นะคะ หรือว่าเป็นแบบ เกาะแห่ง อะไรสมุนไพรอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้จอดรถแล้วนะคะ ก็จะเดินไปซื้อตั๋วนะจ๊ะ เขามีแบบที่เช่าด้วยนะคะ เช่ารถเข็น โซจูนด้วยนะคะ โซจูน อันยอง ตอนนี้เป็นเวลาแบบ บ่ายสามแล้วทุกคน แต่ว่าเริ่มจะแบบมืดๆค่ำๆแล้วนะคะ อากาศหนาว โอ้ยเขามีไอ้นี่ขายด้วยนะคะ มันเผาจ้า ว้าว ไดโนเสาร์จ้า มีนี่ให้นั่งด้วยนะคะ เหมือนจะต้อง หยอดเงินเข้าไป ไดโนเสาร์จ้า ไดโนเสาร์ น้ำตกปลอมนะทุกคน อู้น้ำแข็งเต็มเลย ตรงนี้จะเป็นแบบว่าต้นไม้นะคะทุกคน ข้างในคือจะอุ่นมาก เคยมาหลายรอบแล้วนะ แต่ว่า ก็มาอีกนะคะ <laughs> ว้าว เป็นต้นไม้นะคะ อุ้ย อันนี้เป็นเหมือนโรสแมรี่นะคะ โรสแมรี่จ้าเนี่ย ที่เขาเอาทำสลัดอะไร เอ้ยอะไรนะ สเต็กอะไรอย่างงี้เนาะ นี่นะคะ โรสแมรี่ โรสแมรี่ ทำพาสต้าทำแบบสเต็กอะไรอย่างงี้เนาะ กลิ่นคือหอมมาก โอ้ตาตุเท ว้าว ว้าว ไฟข้างบนคือสวยมากนะจ๊ะ ทุกคนสวยมาก ตอนนี้มันยังไม่มืดนะ ถ้ามืดจะสวยกว่านี้นะคะ อือ อุโมงค์ไฟ ว้า คือร่มรื่นมากนะคะ ข้างในแล้วก็อากาศเหมือนอยู่ไทยนะคะ อุ่นๆ ออฟซเขามีให้นั่งด้วยนะคะ แล้วก็สามารถแบบซื้อกาแฟในนี้ได้นะคะ ตรงนี้เขาก็มีไอศครีม มีเครื่องดื่มขายจ้าข้างในนะคะ ข้างในแบบร่มรื่นนะจ๊ะ มีต้นกล้วยด้วยนะคะ คือแบบสูงมากทุกคน เขาทำเป็นโดมเป็นเฮาส์แบบนี้นะคะ นี่ โอ้ยเป็นดี ให้เอาไป ห่อขนมนะ <laughs> ทุกคนอันนี้เขาทำนะคะ ทำไมมันสวยแบบนี้ ทำยังไงไม่รู้นะ เยปิกปวดขา <laughs> เดินขึ้นตลิ่งเมื่อกี้นะคะ อุ้ยเป็นดีค่อยเอาไปห่อขนมเนาะ <laughs> ใบตองคือสวยมากเลยนะคะ ข้างในอุ่นเหมือนอยู่ไทยเลยจ้า ว้าว ตรงนี้จะเป็นแบบเมืองซานตาคลอสนะคะ ใครเคยมาเราก็น่าจะคุ้นเคยดีนะคะ จริงๆอ่ะต้องมาเที่ยวช่วงแบบคริสต์มาสนะคะ แต่มันจะหนาวมากเนาะ มาช่วงนี้คือแบบเย็นพอดีพอดีนะคะ นี่มีโอเด้งขายด้วยนะคะ ไม้ละหนึ่งพันวอนนะคะ ต๊อกบกกีสามพันนะจ๊ะ สอจื้อ สอจื้อ
자, 하나 먹어 먹었어.
นี่ทุกคนมาทีไรต้องกินนะคะ เพราะมันอร่อยมาก
간장은 어디 갔어?
สอจื้อมาเซโย
예?
มาจ้า
그래?
อร่อยก้าแบบอ่ะของจุน
장수왕?
อื
여 기 한번 줘.
ม 맛있어?
응.
따뜻해 맛이지. อร่อยปะมากิบไปหน่อย มีผมไป
네.
มันเป็นจะได้ปะมันเป็นจะได้มันเป็นจะได้อะโอเคคังจูนอยากกินเดี๋ยวให้คังจูนก่อนก่อนให้คังจูนเราก็ต้องชิมก่อนนะคะ อืมอืมอร่อย
뭐야?
네, 맛있으니까.
อัง
음,
อื
음, 맛있지?
ม 잘 잡아
꼭 잡아야 돼. 안 그러면 떨어졌어. 못 먹 어.
응.
น้ำซุปหน่อยอืม
선생님 맛있어?
โซจุนอร่อยจ้าอืมทุกคนน้ำซุปนะคะ เติมไม่อั้นนะทุกคน ควันแบบนี่มากนะคะ อุ่นมาก ตอนนี้เขายังไม่เปิดไฟนะคะทุกคน ถ้าเปิดไฟคือแบบสวยมากตรงนี้นะคะ
นี่มาทุกปี
มาทุกปี เหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าอาจจะมีแบบ prop เปลี่ยนไปบ้างนะคะลอยอู้ของจุน
천천히 먹 어, 천천히, 천천히, 천천히.
ล้ำ ตรงนี้เขาจะแบบขายแบบเครื่องดื่มแล้วก็เอ่อของชำร่วยนะคะทุกคน ของแบบของฝากอะไรอย่างงี้นะ gift shop อะไรอย่างงี้เนาะ
그리고
이거 다라 아니야?
별이 이거랑
กิฟช็อปนะทุกคนสวยมากระยิบระยับนะคะ
งามได้
นะคะ อันนี้หมื่นวอนนะทุกคนสองร้อยกว่าบาท
มือนี่ก็งาม
กำไรก็มีนะจ๊ะ ข้างในคือนั่งได้อะไรได้นะ มีเครื่องดื่มขายนะคะจ้าดูกระเป๋าสวยมากจ้ะทำเอง <laughs> Gift shop มีชานงชาแนลก็มีนะทุกคน ต่างหู อุ้ยต่างหูอันนี้สวยจ้า โอ้โห มีหมดกับชาแนลกุชชี่นะคะ น่ารักมาก เป็นรถไฟ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องบินนะจ๊ะแสนแปดนะคะ อันเนี้ยเขาขายด้วยนะ อันนี้เก้าหมื่นอันนี้เท่าไหร่นะคะ ไม่ขีดราคานะจ๊ะ น่ารักจัง งานก๊อปก็มาจ้ะ <laughs> เจ็ดหมื่นวอนนะทุกคน อันนี้เจ็ดหมื่นวอน อันนี้กุชชี่ห้าหมื่นสี่จ้า ตรงนี้จะเป็นแบบให้เดินชมนะคะ เป็นเหมือนหุ่น ต่างประเทศเนาะ ว้า ว้าว สวยจ้า ซานตาคลอส หุ่นต่างๆนะคะ ของประดับคือเยอะมาก ตรงนี้เขาจะให้ชมเฉยๆนะคะ ไม่ได้ขาย มีแต่ว่าไอเนี่ยขายนะ อันละห้าร้อยวอนจ้ะ
เดี๋ยวภาพมา
อืม อันนี้จะเป็นแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ เขาสวยมาก จำลองซานตาคลอสนะคะ พี่นะ พี่นาบะไทยนี่มาแล้ว
만들고 있어요.
<laughs> มีให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ น่ารักมันแบบนี้
엄마 나 도 만들어줘, 오다나.
<laughs>
오다나 만들어줘.
อ่า สวยมากจ้ะ
꺾였, 꺾였어.
มีที่ถ่ายรูปให้เด็กๆแบบเยอะมากนะคะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลย ดูพ่อบ้านกับคังจุน 사진 찍어줄까? <laughs> ขอบคุณครับ
가,
ขอบคุณครับ
가.
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เป็นยังไงปั้นปั้นดี แตกด้วยพี่นะ ข้างนั้นนี้ อันนี้เขาแบบให้ถ่ายเองนะคะ น่ารักอ่ะ เริ่มมืดแล้วนะคะตอนนี้เขาจะเปิดไฟประมาณ หกโมงเย็นนะคะตอนนี้ยังห้าโมงอยู่เลยอ่ะ จะได้เห็นไฟหรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะ <laughs> พ่อบ้านก็รีบกลับเพราะว่า รีบเดินนะกลัว อ่าค้างจูนซอจูนหนาวนะคะทุกคน หนาวเย็นมากมาเที่ยวหน้าร้อนน่าจะดีเนาะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าหน้าร้อนเขาทำเปิดไฟไหม ยังไม่เคยมาหน้าร้อนเลย สวยมาก ต้นกระบองเพชรนะคะคุยสูงมาก ดอกไม้สวยๆจ้า สวยมากดอกหน้าวัว อืมมีส้มโอด้วยนะคะลูกเบิ่มเทิมเลยจ้า
อร่อย หอมหอมมันสุกแล้ว
<laughs> มันหอม
이거 이름이 뭐야 이거?
ฮะ
자몽인가? 아니야?
ช้าโมงไว้จ้าช้าโมง
자몽이야 자몽?
โอ้ยกลิ่นหอมมากทุกคนตอนนี้รอเวลาไฟเปิดนะคะ อยู่ข้างนอกมันหนาวก็เลยต้องมาอยู่ในแบบ ในโดมต้นไม้แบบนี้นะคะในเฮาต้นไม้เนาะ เห็นคังจูนให้หลับอยู่นะคะตอนนี้ ตอนนี้รอเวลาเปิดไฟนะจ๊ะ ข้างในคือสวยมากทุกคนดอกไม้คือแบบ ร่มรื่นนะจ๊ะ ตรงนี้เขาจะขายนี่นะคะต้นไม้ดอกไม้เนาะ ทุกคนอันนี้อะไรนะสาระแหน่นะคะสาระแหน่ ไม่แพงด้วยนะคะแบบสามพันวอนนะทุกคน โอ้ยอันนี้ก็มี สาระแหน่เหมือนกันแต่คนละพัน ต้นอย่าง
มันต้นนะ
ดอกกุหลาบก็มีนะจ๊ะชางมีนะคะหกพันวอน สวยมาก อีป้อ ดอกไม้คือสวยอ่ะทุกคนแต่เอาไปกลัวแบบ มันตายอ่ะนะ สวยทุกอันเลย ดอกไม้เนี่ยมีราคาติดด้วยนะคะสี่พันวอนเนาะ บ้านนี้เอาไปนี่ไม่ได้นะคะเพราะว่า ไม่เหลือนะจ๊ะเด็กๆสองคนสามคน นี่ ส้ม ขอลองชิมได้ไหม
제주도 가지 말고 여기서 따.
<laughs>
여기서 체험해.
한 개 오천 아니야? <laughs> ร้านขนมปังนะจ๊ะ ปุ๊กปิ๊กมาก น่ารัก น่ากินมาก ปังกระเทียมนะคะ อันนี้เหมือนพิซซ่าเลย ยายปิกจะเอาอันนี้นะคะ ปังกระเทียม น่ากินมากทุกคน ครัวซองก็มีนะคะ ซื้อไปกินที่บ้านนะคะ ทุกคนคือเยอะมาก น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ
나는 이거 먹고 싶다.
하나 더
이거 봐. 왜, 왜 이렇게.
อืม มากะลองก็มีชิ้นใหญ่มาก อันนี้ซื้อเรียบร้อยนะคะ เอาไปกินที่บ้านนะคะ เพราะเดี๋ยวเราไปกินข้าวเนาะ กินขนมปังไม่ได้ <laughs> เอาไว้กินตอนกลับบ้านไม่ก็กินพรุ่งนี้
내일 여 덟 시에 가야 돼.
ฮะ
여덟 시에 집에서 나와야 된다.
มันเป็นจังไง โอริโอปัน โอริโอเช็คคือ เจ็ดปันวอนกว่าเนี่ย
นึกว่าคุณ อยากกินได้ละ
서준 먹어봐. 아이스크림. 음, 아이스크림. 초콜릿 아이스크림. 응? 응? หน่อยละอืม โอริโอปั่น <laughs> ขอดมหน่อยแล้วมันรสชาติเป็นยังไง โรสแมรี่นะคะ อืม หอม สมุนไพรว่ะ มอกใส่ละเนียน่ะ ใส่แล้วให้หมอ <laughs> เรามา นี่นะคะ ขนมปังกระเทียม ห้าพันวอนนะคะ ปังกระเทียมนะคะ
다 못 먹고 좀 갖다 줘. 엄마한테 물어보고 안 먹으면.
อืม กรอบมันอร่อย ออกมานอกร้านคือเขาเปิดไฟแล้วนะคะทุกคน อืม สวยมาก
엄마, 빠빠 타고,
อืม
빠빠 타고.
เป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะจ๊ะ สวยมากดู ตรงนี้คือแบบสวยสุดๆเลยนะคะ สวยสุดๆเลย แต่ว่าเที่ยวนานไม่ได้นะ หนาวมากนะ เดี๋ยวเด็กๆไม่สบายนะคะ ยิ่งเป็นหวัดอยู่ <laughs> เป็นหวัดอยู่นิดหน่อยนะคะ ว้าวเธอ หัวใจนะจ๊ะ อู้ กลางคืนคือแสงสีสวยมากนะ แต่ว่า ยาย <laughs> เมื่อยนะคะ เดินไม่ไหวเนาะ <laughs> ม่วนวะนะ <laughs> นั่งคงย่องอะ <laughs> อู้ชับปะชับปะ ดูอยู่นากับซอจูนะ ฟังจูนดู ฟังจูน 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 โอ้ยมา ว้าว ว้าว ผมยงว้าว 무서워? 무서워? 음. มาส่งยายปีกแล้วนะคะ
นี่นะปู แต่ละเง อันนั้นก็รับหมดแล้ว
โซจูรับ
ทางจูนปะปอ
อันนี้แกงซื้อมาตอนเช้านะคะทุกคนกลับมากินข้าวบ้านนะคะ ประหยัดนะ ยายก็ไม่กินตอนแรกจะพายายไปกินข้าวร้านอาหารแล้วยายไม่กินนะคะ ช่วงนี้ยายแบบลดหุ่นเนาะ <laughs> ก็เลยกลับมากินแกงที่บ้านนะคะ แกงเครื่องในนะคะ เครื่องในวัวง่ายๆนะคะ ตีนไก่คลุกพริกซื้อมา
오, 맛있
กิมจินะคะ ซื้อมานะ อันเนี้ยไม่ได้ทำเองนะคะ เผ็ดอร่อยมาก นี่ทุกคน เจ้าประจำที่คูรีนะคะพ่อบ้านซื้อมา เห็นมันแบบไม่สวยแบบนี้ แต่ว่ามันคือแบบเผ็ดมากนะคะ อร่อย ใครเคยกินตีนไก่เกาหลีคือจะอย่าบอกว่าอร่อยมาก กิมจิจ้า แกงจ้า แกงคือแบบข้างล่างเป็นข้าวนะคะ ข้างบนเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องในจุกๆ เมนูนี้เรียกว่าเฮจังกุกนะคะ ทุกคน เฮจังกุกนะคะ ก็จะมีเครื่องในเผ็ดๆแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบบเลือดนะคะ เลือด มีเลือดก้อนแบบนี้ แต่เป็นเลือดวัวนะคะ เครื่องในวัว เมนูนี้อร่อยมาก แต่ว่าทำไม่ได้นะคะ ต้องไปกินที่ร้านเท่านั้น ที่เกาหลีหาซื้อเครื่องในยากมาก
음,
맛있어.
맛있어. 닭발 맛있어.
음.
나도 사다 놔야겠어, 많이.
음, 냉동 사와.
<laughs>
음.
음,
사와서 냉동 해봐.
냉동도 해놔야겠어.
김치 가 어려요.
음.
음. 먹어봐, 김치.
그래야지.
강조님 먹어봐. อร่อยมาก อืมตีนไก่จ้า เผ็ดอร่อยมากทุกคนที่คูรีนะ มีอยู่ร้านเดียวในตลาดนะคะ เป็นร้านแบบยายนะ ยายแก่ๆนะ เป็นแบบว่า <coughs> เอ่อเป็นเพื่อนของแม่เพื่อนพ่อบ้านอีกทีอ่ะ คือยังไงอ่ะ แม่เพื่อนพ่อบ้าน เพื่อนแม่เพื่อนพ่อบ้าน เออ
어떻게 하냐, 저거.
อืม
애, 애들은 다 밑에다 줘야겠다.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.